หาดตาแหวนเป็นหาดสุดฮิตยอดนิยมที่สุดของเกาะล้าน หาดนี้น้ำใสมากนักท่องเที่ยวเยอะมากถึงเยอะที่สุด ใครมาเกาะล้านไม่มาหาดตาแหวนกลับบ้านไปเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อเอาได้ จุดเด่นของหาดนี้คือความใสของน้ำทะเล และชายหาดที่ยาวมาก 750 เมตร ปลายหาดทั้งสองด้านยังมีแนวปะการังในระดับน้ำตื้นที่มีสีสันสวยงาม แนะนำการเที่ยวหาดตาแหวนถ้าชอบความคึกคักคนเยอะ แนะนำเลยที่นี่และที่ของคุณ ข้อดีของหาดตาแหวนนอกจากธรรมชาติ วิวทิวทัศน์สวยแล้วที่หาดตาแหวนจะเหมาะมากสำหรับคนมีเวลาน้อย เพราะจะมีเรือเมล์จากท่าเรือพัทยาแหลมบาลีไฮวิ่งมาส่งถึงหาดตาแหวนดังนั้นจะไม่ต้องเสียเงินค่ารถวิ่งไปหาดอื่นลงหาดก็เล่นน้ำได้ทันที และมีเรือกลับจากหาดตาแหวนเลยทำให้ประหยัดเรื่องเวลาเที่ยวได้เยอะ หาดตาแหวนจะห่างจากท่าหน้าบ้านประมาณ 1.5 กิโลเมตร ใครพักแถวท่าหน้าบ้านจึงนิยมมาเล่นน้ำที่หาดตาแหวน และหาดใกล้เคียงเพราะไม่ไกลนัก และท่าหน้าบ้านมีที่พักเยอะ ราคาไม่แพงส่วนที่หาดตาแหวนนั้นมีที่พักไม่มากตัวเลือกน้อยหน่อย หาดตาแหวนเป็นที่รวมอุปกรณ์การเล่นน้ำและความคึกคักที่แทบจะมีทุกอย่างที่เราอยากเล่น ไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกีเรือกล้วยห่วงยางอย่างเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมอีกด้วยราวปลายหาดทั้งสองด้านมีจุดชมวิวบนทางเดินสะพานไม้ ที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายรูปกัน